ตามคำขอนะครับ จัดให้เดี๋ยววันนี้เรามาทำคลิป test นะครับ คลิปรีวิวตัวสินค้าเรามีให้ดูแล้วนะ ใครที่อยากดูความสวยนะครับ กลับไปดู EP ที่แล้วเลยนะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะจัดให้ เอาแบบโหดๆงัดโหดๆนะครับเดี๋ยวขอดูข้างในกันนิดนึง
ไม่เอาข้าวมาเหรอ
นี่ อันนี้นะครับเป็นคันหมาป่าตัวใหม่นะครับเดโทน่านะครับ ตัวนี้เป็นคันตีป๊อปแล้วก็คันแคสชายฝั่งนะครับ7ฟุต9นี่ ยาว7ฟุต9นะครับ ต่อโคนนะครับ เข้ามา2 weight PE 13 15 30นะครับ ตีเหยื่อเริ่มต้น 25-60 กรัมนะครับ เดี๋ยวอันนี้เรา บอกสเปคก่อนเลย จะได้ไม่ต้องมาถามทีหลังนะพี่สเปคคือสเปคเท่าไหร่ครับ นะเข้ามา2ความแข็งนะครับ7ฟุต9เหมือนกันต่อโคนนะครับ PE 24 เวท 20 40นะครับ ตีเหยื่อเริ่มต้น 30-90 กรัมนะครับมาเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะ ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เดี๋ยวแกะให้ดูสดๆเลย คือตัวนี้นะครับ ลูกค้า request มาว่าขอดู action งัดหน่อย อยากรู้ว่าคันไม่ถึง 1,500 เนี่ย มันโอเคไหมนะครับ ก็เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวลองให้ดูทั้ง2 weight เลยแล้วกันนะครับ เอาจาก weight 13 ก่อนแล้วกันนะ นี่คันจะเป็นคันต่อโคนนะครับ เดี๋ยวถอนให้ดูก่อนนะ นี่ครับ เดี๋ยวซูมมาที่ blank หน่อยนะ เป็นคันต่อโคนนะครับ blank X Cross ทั้งคันนะครับ จนถึงปลายนู่นเลยนะครับ ไกด์ซิกทรง K นี่ รองรับสาย N แล้วก็สาย PE แน่นอนนะครับ นะแล้วก็มาเป็นคันทะเลนะครับ ฉะนั้นเขารองรับน้ำเค็มอยู่แล้วนะครับ มาเดี๋ยวผมจะลอง action นิดนึงนะ ชุบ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  นี่อย่าเพิ่งนะ
ไม่ใช่แล้วมาเองกินข้าวอยู่ใน
เดี๋ยวดูให้ดู ความเด้งของคันเบ็ดนะครับ คือตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเอาไป cast เหยื่อมีนาวนะครับ ก็เริ่มต้นน่ะเดี๋ยวนี้เหยื่อเริ่มต้นมันจะอยู่ที่ 30-40 กรัมนะครับ ก็สามารถตีได้เลยนะครับ ใช้ weight 13 ตีสบายๆนะครับ แล้วใครจะ cast เหยื่อ jig 40 กรัม 60 กรัมนะครับรองรับนะครับปลายเด้งมาก นี่ ปลายเด้งๆนะครับ ใครบอกคันถูกจะแข็งทื่อนะครับ ไม่มีนะครับ เดี๋ยวนี้ ปลายไวอ้าวขอดู action นิดนึง นี่เต็มที่เลยนะ ดู นี่ครับ ก็ถ้าคิดว่าติดกระมงนะครับกระมงไซส์4ไซส์5ก็ได้มันอยู่ครับตัวนี้ หรือว่าอินซีไซส์4ไซส์5โลนะครับ ได้มันเลยนะครับ นี่แล้วก็ถอดได้2ท่อนนะครับ7ฟุต 9 ต่อโคนนะครับ
ไม่ใช่มันน้ำ ข้าวมัน มา
พกพาสะดวก เดี๋ยวเรามาลองตัว2 4กันด้วยนะครับ
เออแล้วก็เอาช้อนมา
นี่เดี๋ยวเรามาลองดูตัว2 4นะครับ
กินเท่าไหร่ก็ตักมานะไม่กินนะ
นี่ตัว24นี่ครับ ก็แบงค์ X Cross นะครับถึงปลายเหมือนเดิมนะครับความยาว7ฟุต9ต่อโคนนะครับ PE 2-4 นะครับ ก็20 40ถ้าใครที่มีแผนนะครับไปอันดามันนะครับหรือว่าไปหลักแก๊สนะครับเน้นตีเหยื่อตัวใหญ่นะครับก็แนะนำ PE 24นะครับ ใครที่เอาไปตีพวกป๊อปแบบ60กรัม80กรัมนะครับหรือว่าพวกมีนาวทะเลตัวใหญ่ๆนะครับก็ต้อง PE 24ตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวดูปลายก่อนนะครับนี่2-4ปลายก็ยังเด้งนะครับสามารถหวดเหยื่อได้เลยนะครับตัวนี้ ก็ตีมีนาวทะเลปกติทั่วๆไปนะครับเวทมันก็40กรัม50กรัมอยู่แล้วนะครับตีได้นะไม่ต้องกลัว ตัวนี้สามารถเอาไปตกงานสวายแข่งก็ได้นะครับเพราะว่าน้ำหนักเบามากนะครับแล้วก็ power lift ในการงัดปลาเนี่ยสูงอ้าวไหนลองงัดดีกว่า นะมันต้องลองงัดครับอย่างนี้ อ้าวลงไปอีก ลงอีก ก็ สบายสบายครับ ผมว่าถ้าโดนกระมงไซส์8ไซส์10นี่ก็สบายเลยครับไม่ต้องห่วงเลยตัวนี้นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเกินคุณภาพแน่นอนนะครับ อ้าวเดี๋ยวราคาเดี๋ยวเราไว้ท้ายคลิป เดี๋ยวลองงัด13เปรียบเทียบให้ดูอีกทีนึง มา คือเขา request มาครับของัดให้ดูหน่อยครับเฮีย อ้าวจัดให้ครับคลิปนี้ อ้าวลงไปเลย นี่ครับนี่ถ้าโดนกดอยู่ข้างเรือนะครับ power lift สูงนะครับตัวนี้บอกได้เลย action เนียนทั้งคันเลยครับ X Cross ทั้งคู่ นี่อ้าว ลองสองคันหน่อย ก็เลือกให้เข้าตามความเหมาะสมนะครับ เบานะครับน้ำหนักเบามากแบงค์ X Cross แบงค์ก็ประมาณนิ้วก้อยนะครับแบงค์ประมาณนิ้วก้อย ก็จะบอกว่าเฮ้ยมันแบงค์มันจะเล็กเท่ากับพวกตัว 4-5 พันน่ะมันคงเป็นไปไม่ได้เนาะเพราะว่าราคามันแค่ 1,490 บาทเอง คันแคสคันป๊อปเดี๋ยวนี้ราคา 1,490 บาทนะครับโคตรคุ้ม นะฉะนั้นรีบจัดด่วนนะครับผมได้มาแค่อย่างละลังนะครับอย่างละ20 คันนะครับนะใครช้าหมดอดนะครับบอกเลยงานนี้นี่ให้ดูความสวยไล่มาเลย นี่ครับตัวนี้ผมจองมาตั้งแต่ปีใหม่นะครับเนี่ยเพิ่งได้ของมา คือถ้าไม่ติดยี่ห้อหมาป่านะครับติดเป็นพวกแบรนด์ดังๆนะครับผมว่าก็ 4-5 พันนะครับดีไซน์แบบนี้ option แบบนี้นะครับ 4-5 พันแน่นอนนะครับ นะแต่พอเป็นแบรนด์หมาป่า ก็จัดให้ครับสุดคุ้ม โอเค ก็ลากันไปก่อนนะคลิปนี้ สำหรับคนที่อยากได้นะครับคัน cast คันป๊อปราคาประหยัดนะครับหรือว่าพวกแข่งสวายนะเดี๋ยวนี้เริ่มหันมานิยมใช้คันแนวนี้กันเยอะนะครับเพราะว่าน้ำหนักเบา แล้วก็ power lift ในการงัดปลาเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับทำให้เรา control ปลาได้ค่อนข้างดี นะโอเคฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ 1,490 บาทนะครับบวกค่าส่ง EMS ทั่วไทยนะครับ150 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ไม่อยากให้พลาดนะครับคันสวยๆนะครับ บอกได้เลยสวยมากจริงครับตัวจริงนะครับเบาด้วย นะ ก็ใครที่มองเคยถามพวกคันเฮอริเคนคันรุ่นเก่านะครับก็ลองดูตัวนี้นะครับประหยัดไปเท่าหนึ่งเลยนะ โอเควิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับ crop รูปให้ติดชื่อสินค้าหรือติดรูปสินค้านะครับและทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit 85 ได้เลย นะเดี๋ยวน้องแอดมินเขาจะรีบตอบให้นะครับ นี่ขนาดยังไม่ทำคลิปตัวงัดนะวันนี้ออกไปก็10 กว่าคันแล้วนะครับบอกไว้ก่อนนะอย่าช้านะครับอย่าช้าโอเคไปแล้ว ครับขอบคุณครับ